ครับผมสายเป็นครับจากร้านนาฬิกา Onepiecewatch แล้วก็ลูมินอกลูมิซิลนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวสั้นๆภายใน 3 นาทีให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับมารีวิวนาฬิการุ่นที่เจ๋งที่สุดของ Seiko ณขณะนี้ครับตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Seiko PROSPEX Zimbe นะครับรุ่น SRPA 47J1 ครับ 47J1 มันดียังไง 47J1 J1 คือตัวที่ทำในญี่ปุ่นครับ ทำในญี่ปุ่นก็แปลว่านะครับงานออกมาเนี้ยบแน่นอนนะครับและที่สำคัญเป็น Limited Edition นะครับพอเป็น Limited Edition ยิ่งเก็บยิ่งมีราคาโอ้เป็นตัวที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักมากๆนะครับตัวนี้ครับความกว้างของเขาครับจากตรงนี้นะฮะจนถึงเม็ดมะยมครับอยู่ที่ประมาณ 52 มิลถือว่าเป็นนาฬิกาที่ไม่ใหญ่มากนะครับและขนาดความกว้างของสายครับซึ่ง Seiko มันดีอย่างคือมันสามารถเอาไปเปลี่ยนสายได้กับทุกๆยี่ห้อนะครับขอให้สายมันมีขนาดเท่ากันก็พอนะครับตัวนี้มีขนาดสายที่ประมาณ 22 มิลนะครับความหนาครับให้ดูความหนานะครับความหนาของขอบตรงนี้ครับของขอบนาฬิกานะครับอยู่ที่ประมาณ18 มิลซึ่งไม่ถือว่าไม่หนามากนะครับผู้ชายข้อมือเล็กก็สามารถใส่ได้นะครับตัวนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากปลาฉลามวาฬในการออกแบบครับก็เลยมีชื่อว่าซิมเบ้นะครับหรือใครๆหลายๆคนอาจจะเรียกสั้นๆว่าจินเบอนันดานะจินเบอนันดานะครับอนันดาคุณอนันดาไอเวริงแฮมเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับนาฬิการุ่นนี้อ่ะ คราวนี้มาดูคุณสมบัติของนาฬิการุ่นนี้ก่อนดีครับว่ามันเป็นยังไงนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นกระจกของเขานะครับทำจาก Hardlex Crystal ครับก็คือกระจกกันรอยชั้นดีนั่นเองนะครับต่อมาครับขอบข้างเป็น Stainless Steel เนื้อดีนะครับเพื่อนผมนะฮะเป็น ใส่ตั้งแต่ทำงานประจำจนเขาไปเป็นเกษตรกรทำไร่ทำนาเขาใส่ Seiko มา 5 ปีแล้วยังไม่ค่อยเป็นรอยเลยตรงนี้ผมขอให้เครดิตและการันตีว่า Seiko เป็นนาฬิกาที่สแตนเลสและกระจกมันแข็งแรงจริงครับน่าเก็บน่าใช้นะครับและต่อมาครับในเรื่องของเครื่องนะครับเป็นระบบ automatic ที่เก็บพลังงานได้สูงถึง 48 ชั่วโมงนะครับถ้าเราเดินใส่เดินทุกๆวันนะครับมันก็จะเดินอยู่เรื่อยๆถ้าเราตั้งตอนคืนเนี่ยมันก็ยังจะเดินอยู่ตอนเช้ามาก็ยังหยิบใส่ได้อยู่ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับที่สำคัญรุ่นนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะที่สามารถแฮกเข็มวินาทีได้นะครับต่อมาวันนี้อ๋อขอบนะขอบนะครับผมลืมแจ้งเรื่องขอบไปขอบเนี้ยมันเป็นแบบเซรามิกนะฮะคือออกแบบมาดีจริงๆฮะด้วยความที่เป็นเซรามิกตัดกับสแตนเลสนะยิ่งทำให้รุ่นนี้ดูเด่นมากขึ้นนะครับแล้ววันนี้ผมได้สรุปข้อดีข้อเสียของรุ่นนี้มานะครับข้อดีมี4ข้อข้อเสียมีข้อหนึ่งนะครับอ่ะเริ่มจากข้อดีเลยนะครับอย่างที่บอกครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยเป็น limited รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้ยังไม่มีปลอมซื้อได้ครับและข้อที่2ครับรุ่นนี้เป็น Made in Japan ญี่ปุ่นทำงานออกมาเนี้ยบอยู่แล้วฮะดังนั้นผมบอกเลยว่า Seiko รุ่นนี้ซื้อได้ครับเพราะ Made in Japan นะครับข้อที่3ครับยิ่งเก็บนานยิ่งขึ้นราคา นี่คือข้อเท็จจริงของ Seiko นะครับถ้าตอนนี้เราซื้อราคาตอนนี้มันเพิ่งออก Limited Edition ภายในปี 2016 ถ้าเราซื้อปีหน้าผมกล้าฟันธงเลยครับว่าตัวนี้เป็นตัวที่ราคาขึ้นไปไกลแน่นอนนะครับดังนั้นผมบอกเลยว่าซื้อเก็บได้เลยฮะซื้อได้ครับนะครับและข้อที่4ครับอย่างที่ผมเล่าให้เพื่อนได้ฟังว่าผมมีเพื่อนคนนึงเป็นชาวนานะครับทำเริ่มจากเป็นพนักงานประจำจนไปทำเป็นชาวนาใส่ Seiko 5 ปีมันไม่พังเลยแล้วมันไม่แทบเป็นรอยน้อยมากเลยนะผมก็สรุปว่า Seiko นะครับเป็นนาฬิกาที่โคตรทนเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกเพื่อนว่าให้ซื้อเก็บซะเถอะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่น่าเก็บมากและน่าใช้มากๆนะครับโอเคอ๋อลืมไปผมยังไม่ให้เพื่อนๆดู overview เลยพูดถึง3นาทีแล้วนะครับนี่ overview ดูนะครับสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ ด้านหลังครับ นี่จินเบ นะครับสวยมากสวยมากนะครับดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าห้ามพลาดเป็น Limited Edition ที่ออกมาในปลายปีนี้แค่ 1,286 เรือนทั่วโลกเท่านั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับโอเคบ๊ายบายครับค่อยเจอกันครับสวัสดีครับ